ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ จะไปลอยกระทงกันนะครับผม ก็เรา ไม่ได้มาเล่นวันพาสแมนแต่วันนี้จะมาเล่นกระทงครับผม จะไปลอยกระทงครับผม ก็กำลังเดินไปลอย สระนะครับผม เดี๋ยว มืดตื้อๆเลยไฟก็ไม่มี กระทงกระทงกระทง ลอยกระทง ก็เรามุ่งหน้าใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับผม ใกล้ได้ลอยแล้วกระทง จะขอพร สุ่มกาชาจะไม่ให้เกลือผม ตอนนี้เราก็ ถึงสระแล้วผม นี่ก็ตักเข้า โอ้ยกระทงเรา มาขอพร ขอพรว่า อยากเกลืออีกเด็ดขาดนะผม ก็เดินหน้าขออยากเกลือผม มันก็พระจันทร์ก็แดงแต๊ะเลยครับผม โอ้ยทำไมสกล้องส่องว่าแดงเลยครับ ไปครับผมลอยกระทงกันนะครับผม ไปครับผมกระทงลอยน้ำครับผม ไปครับลอยกระทง
โอ้ ให้คุณครูมาลอยกระทง
ไปกระทงไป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 
ทำไมไม่ลอย
กระทง ไปไป
ฮะ ชอบดูเขาลอย มามา
ไปครับผมไปเลยโอ้ยแข่งกันครับผม
กลับแล้วนะ
ภูมิสู้ชีวิตมาก
ครับ
ภูมิสู้ชีวิต
ครับ
ใช่ครับ
ไปแล้วเลย
ก็เราจะไม่เกลืออีกต่อไปลอยกระทงแล้ว
ไปบ้าน
กวนสะ
น้ำมันนิ่ง ต้องปัด
ไฟกระทงจะไปถึงไหมเนี่ยติดแล้ว พระจันทร์โคตรแดงเลยซูมไปดู แดงแก๊สเลยเต็มดวงด้วยโอ้ย พระจันทร์นี่โคตรชัดเลยครับผม ไป นี่เราก็ ไปครับผม กระทงเราก็ยังไม่ถึงฝั่งครับผมจมก่อนครับผม ก็เราจะ สุ่มกระชาครับผม จะเกลือไม่เกลือผมเราปล่อยกระทงแล้ว